Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
ค่ะคันนี้นะคะเป็น เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 213 แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Bi LED แล้วนะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไฟสูงต่ำนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้นะคะ คันนี้เป็น Raptor X นะคะ ติดตั้งสติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์ลาย Kevlar ค่ะ เป็นสีดำนะคะ ตัดสีแดงแบบนี้นะคะ สไตล์บึกบึนแล้วก็ดู สปอร์ตยิ่งขึ้นเนาะ สำหรับเจ้ากันชนกับกระจังหน้าของเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Raptor อยู่แล้วนะคะจริงอันนี้นะคะจะเป็น Raptor จากโรงงานนะคะ อันนี้จะเป็นชุดแต่งจากโรงงานทั้งหมดนะคะ ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ ก็จะเห็นว่ามีไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ แล้วก็มี ห่วงนะคะ ไว้สำหรับลากนะคะ เป็นสีแดงนะคะแบบนี้นะคะ ช่วงล่างนะคะจะเป็นช่วงล่าง Fox นะคะ เป็นโช้ค Fox นะคะ ทั้ง 4 ต้นนะคะ แบบนี้เลย กำลังแรงม้าเหลือๆนะคะ 213 แรงม้านะคะ แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะคะ มาดูล้อแม็กกันค่ะ คันนี้นะคะล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะคะ เป็นยาง BF Goodrich นะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนนั่นเองค่ะ ซีรีส์ของยางนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น ด้านในรถ Raptor กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็น ภายในนะคะ เดินด้ายด้วยสีแดงนะคะ พร้อมพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แบบนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นั่นเองค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ คันนี้ยังมาพร้อม lane keeping นะคะ พร้อม cruise control นะคะ ล็อกความเร็วด้วยนั่นเองค่ะ หน้าจอนะคะจะเป็นจอ touch screen นะคะ 8 นิ้วนะคะ พร้อมกล้องมองหลังแบบนี้นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ 10 speed นะคะ แบบนี้เลย แล้วอันนี้จะเป็นปุ่มแพดปุ่ม ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ แบบ Shift on the fly นะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้นะคะ ยังมาพร้อมระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า แล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลด้วยนั่นเองค่ะ มาดูเบาะหนังกันบ้างค่ะ เบาะหนังนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะหนังแบบ Alcantara นะคะ จะเป็นหนังกลับนะคะ จะ ช่วยเวลาเราขับความเร็วสูงนะคะ จะดูดตัวเรานะคะกับ ให้ ติดกับเบาะอยู่เนาะเพื่อไม่ให้เกิด อันตรายเวลาขับขี่นั่นเองค่ะ พร้อมกับ paddle shift นะคะ paddle shift เนาะที่พวงมาลัยนะคะ ปรับเปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัยด้วยนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ภายในรถนะคะ มีพรมมาให้นะคะ ชุดหนึ่งเนาะแบบนี้ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ วันนี้เน่ก็ใส่ติดแถมเป็นพวกชุดฉุกเฉินแล้วก็ผ้าคลุมรถไปให้นะคะ ด้านในกว้างนะคะ นั่งสบายมากค่ะ ถ้าได้ลองแล้วจะติดใจแล้วก็หลงรักเจ้า Ford Ranger Raptor คันนี้เลยนะคะ ดูรอบๆคันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะสำหรับ Raptor X นะคะ ก็จะมี roll bar เหล็กค่ะ ติดตั้งมาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านท้ายค่ะ มาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะ พร้อมห่วงลากนะคะ 2 จุดแบบนี้ค่ะ และยังมาพร้อมกับโลโก้ Ranger Raptor แบบนี้นะคะ ติดตั้งจากโรงงานนะคะ ฝั่งนี้เป็น Ranger ค่ะ แล้วก็เปิด <coughs> เนี่ยค่ะฝาเปิด ฝาท้ายนะคะ เปิดแบบ Easy Lift นะคะ คือช่วยผ่อนแรงเนาะ และยังมีนี่ค่ะ นั่นจะเป็นปลั๊กไฟนะคะ ไว้เวลาออกแคมปิ้งนะคะ ก็สามารถเปิดเสียบไฟด้านหลังได้นะคะ เปิดไฟต่างๆเนาะ ด้านบนก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ เป็นเสียงกะระยะพร้อมกล้องมองหลังมาให้ 4 จุดนะคะ ด้านหลังนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ น้ำมันน่ะสามารถเติมรองรับได้ถึง B20 เลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ถังน้ำมันก็บรรจุถึง 80 ลิตรเลยทีเดียวค่ะ วิ่งยาวๆนะคะ เติมถังหนึ่งก็สามารถวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่ได้สบายๆ ไม่ต้องจอดเติมหลายๆ รอบเลยนะคะ มาดูรอบๆคันกันเนาะ สวยงามขนาดไหนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน คันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มเท่ดุนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชมอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เน่ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจจองรถ ติดต่อเน่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0839825161 วันนี้เน่ขออนุญาตส่งมอบรถส่งความสุขให้กับคุณลูกค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ